กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 6 พฤษภาคม 2563 วันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับประกันสังคมมาตรา 33 สั่งจ่ายแล้ว 9.7 พันล้านบาทนะคะ วันนี้นะคะ ประกันสังคมมีข่าวออกมาอีกแล้ว ว่ามีการจ่ายออกมาแล้ว 9.7 พันล้านบาท แต่คนยังเดือดร้อนหนักมากเลยนะคะ วันนี้หลังจากที่ประกันสังคมนะคะ ได้แจ้งว่าวันที่ 6 มิถุนายน 2563 มีผู้ประกันตนนะคะ ยื่นขอใช้สิทธิสะสม 1,500,000 รายนะคะ ยื่นขอใช้สิทธิ์รายใหม่ 20,000 กว่ารายนะคะ ยื่นใหม่วันที่ 5 มิถุนายน 2563 และมีการวินิจฉัยสั่งจ่ายสะสมไปแล้ว 1 ล้านกว่ารายนะคะ รวมเป็นเงิน 9,000 ล้านนะคะ กว่าบาท ซึ่งผู้มีสิทธิ์นะคะ จะได้รับเงินทุกรายนะคะ ในมาตรา 33 แต่พอประกันสังคมลงข้อมูลนี้ไปปุ๊บ เพื่อนๆที่เป็นผู้ประกันตนนะคะ ก็ได้เข้ามาทักท้วงกันใหญ่เลยนะคะ ว่าตัวเองยังไม่ได้เงิน ลงจะรอบ2อยู่แล้วยังไม่ได้เงิน ซึ่งข้อความความเดือดร้อนของพี่น้องนะคะ มีเข้ามาเยอะมาก ก็อยากถามไปทางประกันสังคมนะคะ ตัวเลข 9,000 กว่าล้านเนี่ย มันเป็นตัวเลขจริงๆ หรือว่าเป็นตัวเลขที่กำลังรอกู้อยู่นะคะ ซึ่งพี่น้องหลายๆคนนะคะ สงสัยกันมาก ทางช่องก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มาตรา 33 ก็ยังไงก็ตรวจสอบเช็คสิทธิ์บ่อยๆนะคะ เผื่อมีอะไรตกหล่น หรือมีข้อมูลที่ยังไม่ครบนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดเงินตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาติดตามข่าวสารสาระดีๆจากทางช่องค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ